พร้อม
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 แล้วลูกนี้3 4
ณโลกนี้มีสิ่งใดไม่ไว้วัน จะฝ่าฟันอุปสรรคและขวากหนามถึงสิ้นชาติศาสนาจะตาตามจะฝากนามให้ยกพวกเอ็ม
ชาวเอ็มพร้อม
พร้อม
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 ชาวเอ็ม3 4
ไอ้ รุ่นน้องของพวกข้า
กอดคอ20 ครั้ง
20 ครั้ง
10 บาท
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
4 แถว
มันโดนเองเหรอ
น่ากระทืบไม่มีสัตว์